อ่าสวัสดีครับผมพอดีขี่มานะครับเห็นรถน้องเขาจอดนะครับทีแรกนึกว่ารถพานแปะนะครับผมนึกว่ารถน้องชายนะก็เอาพอมาใกล้ๆเอาถังเหมือนกันนะครับผมรุ่นกับรุ่นเดียวกันสีเหมือนกันอีกต่างหากก็เลยวนกลับมาดูนะครับผมสุดท้ายก็เครือญาติห่างๆนะครับผมทางที่เขาอยู่ในดงนู่นนะนะอืมตีเก่งครับผมอายุเยอะแล้วนะครับผม สูงมากเลยนะฮะ หยอดหน่อยเดียว แต่น้ำเต็มบึ้งเลย เบลเลอร์เลยครับ อ๋อทอยตอกด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ผึ้งหน้านี้ต้องควันขนาดนั้นนะ โอ้ยหัวน้ำใหญ่เกินลังนี่ถือว่าไวเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ อืม ไม้ที่มันเบียดอยู่เนี่ย โอ้โหใครๆก็เคยเห็นนะต้นขี้เหล็กนี่มันสูงมากนะครับ เป่าไปเลยนะครับ ถ้ากระดื่มนี่คงไม่ไหวหมดแรงนะฮะอย่างผมนี่ไม่ไหวแน่นอนต้องยอมนะครับต้องตอกทอยเหมือนกันนะครับแต่การตอกมันก็มีกิ่งพักแล้วก็จะช่วยให้ตอกคือตอกย่นระยะนะครับผมไม่ได้ใช้ทอยเยอะมากมายอะไรเงี้ยนะฮะตอกยืดๆกระดืบขึ้นไปเหยียบลูกทอยแล้วก็ตอกอีกประมาณสักเมตรห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอกได้นะครับแล้วกระดืบขึ้นไปแล้วก็เหยียบลูกทอยอะไรเงี้ยพักไว้นะฮะหัวน้ำเบลอนะครับผมมาดูพี่เขาตีกันนะครับ อือหือหัวน้ำนะครับผมเบลเลอร์เลยนะครับ โอ้โห ขนาดไม่เต็มนะที่ถ้าลังเต็มๆเนี่ยรับประกันเลยนะครับผมครึ่งถัง แน่นอนนะอันนี้ก็ก้อนเบลเลอร์เลยนะครับผม ใสนะครับผมน้ำนะครับเหลืองอลามเลยนะหอมนะครับ <laughs> บอกตัวหล่นเต็มเลยว่างั้น เห็นไหมผึ้งนะครับช่วงนี้เป็นพื้นที่นะครับอย่างที่ผมไปเมื่อวานเนี่ยไม่มีน้ำเลยแต่เขตเนี้ย เยอะนะครับอย่างน้องเขาบอกเมื่อวานเนี่ยสิบกว่าขวดนะเขาได้ได้วันหนึ่งสิบสี่ขวดเมื่อวานนะครับผม ติดติดติด เดี๋ยวดึงก่อนติด ติดครับ มันติดติดติด เดี๋ยวใจเย็นๆปล่อยแป๊บนึง <laughs> โอ้โหงานช้างเลยครับน้องเขาบอกมานะครับ น้องก็ไม่เอานะครับคนที่ตีเมื่อกี้นะครับผม คือเครือเถามันเยอะนะครับ ต้องเฉาะกันยาวเลยครับผม อันนี้ผมถ่ายอยู่แทงหลังอยู่นะครับผมไม่ได้ถ่ายหน้ากว้างนะ อือหือ นี่ครับผม เครือเถาทั้งนั้น <laughs> ต้องตอกถอยนะครับ คือยากหน่อยหนึ่งกว่าจะถึงก็ เป็นชั่วโมงนะครับผมชั่วโมงนี้ไม่อยู่ด้วยนะ ก็ขอบคุณน้องเขานะครับผมที่บอกผมนะครับผมอ่าถ้าถามต้นสายพระเหตุบอกว่าเป็นมาจากลุงเขยเนี่ยนะฮะ ลุงผมนะครับผมอันนั้นก็เซียนตีผึ้งเลยนะผึ้งต่ำนี่สุดยอดเลยนะครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับผมไม่ไหวครับ พี่พาน <laughs> พี่พี่ไม่ไหว แบบนี้นะฮะผึ้งก็โอเคอยู่หัวน้ำยังไม่ไม่บานเท่าไหร่แต่ที่น้องเขาตีเมื่อกี้นะเบลอเลยขนาดไม่เต็มนะอันนี้ผึ้งดูจากทรงแล้วโอเค ลามคอนนะครับ รังก็ไม่โตเท่าไหร่นะสุดปลายรังแล้วนะครับผม โอเคปล่อยให้มันใหญ่ๆครับผม ขอบคุณครับ อ่ะไอ้น้องเอ้ยที่บอกพี่นะไม่ได้ไปตี <laughs> ไปดูแล้วมันไม่ไหว เฉาะบานเลยใช้เวลาเยอะก็เลยเอ้า ผ่านไม่เห็นรังเล็ก <laughs> น่าจะรังใหญ่ๆนะครับ ของนี่แสดงว่ายังไม่มีคนมา ถ้ามีคนมาเนี่ย ผึ้ง จะไม่รอดครับรังเนี้ยนะครับ ควันโดนก่อนครับผม ควันโดนก่อนครับผม ขอครับขอไปปิ้งนะฮะเนี่ยครับผม ยังอ่อนอยู่นะฮะ อืม อืม เนี่ยครับผม น้ำ ก็รังใหญ่ ไม่ได้กินนะครับคือมันเฉาะ เฉาะแล้วเราก็ไม่อยากขึ้นนะครับผมมันใช้เวลานานต้องขอบคุณน้องก็ด้วยนะครับ ก็เลยหาไปต่อเรื่อยๆ เนี่ยครับผมน้ำมัน สีสวยอยู่นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะ อยู่ข้างๆทางเลยครับผมสวัสดีครับ